เอ่อฉันมิตรดีกว่าอยู่กันแบบฉันมิตรดีกว่าบ้านพี่เมืองน้องดีกว่าประวัติศาสตร์ก็เคยมีร่วมกันมานะก็เคยพึ่งพาอาศัยกันนะเขมรเองก็เคยเจ้าเขมรก็เคยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารใช่ไหมรัชกาลที่สี่อ่ะรัชกาลที่สี่อ่ะก็เป็นคนตั้งกษัตริย์เขมรน่ะใช่ไหมล่ะเอามามาเป็นลูกบุญธรรมเป็นอะไรชุบเลี้ยงอย่างดีจะมาลบลาฆ่าฟันกันไปเพื่ออะไรล่ะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรมันหมดยุคแล้วยุคนี้ก็ต้องแข่งขันกันที่เศรษฐกิจที่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการพัฒนาประเทศไม่ใช่มาแข่งขันกันในเรื่องของการที่จะยึดดินแดนเอ่ยจะแบบโชว์ยุทโธปกรณ์มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่อืมไม่ใช่หรอกไม่มีประโยชน์อืมมันจะมายึดนู่นยึดนี่ไม่ได้หรอกไทยก็ไม่ยอมหรอกเขาไม่ยอมหรอกทหารไม่มีทางยอมให้เราเสียอธิปไตยหรอกตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้หรอกค่ะตารางนิดเดียวก็ไม่ได้หรอกนะเราต้องตื่นก่อนนะฮุนเซนก็ต้องตื่นก่อนลูกนางก็ต้องตื่นก่อนตัวเองยังเป็นมนุษย์ลุงตื่นมานั่งโซยข้าวต้มอยู่ในบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารทำไมมึงไม่สร้างมึงไม่จ้างเอ่อประเทศมึงมันไม่มีอันนี้เหรอ interior มันไม่มีเหรอบ้านมึงใหญ่ตั้งแต่โตมโหฬารแต่ตกแต่งโคตรเชยเลยยังกับยังกับอะไรอะยังกับกุฏิเจ้าอาวาส อย่าอย่ายังตื่นมายังตื่นมากินโซยกินโจ๊กกินข้าวต้มในขณะที่ทหารมาบ่นทหารโพสต์ลงโซเชียลกินมาม่าปลากระป๋องอยู่เลยมันเป็นประโยชน์ของใครแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ของใครเวลาลบกันน่ะผู้นำมันไม่ได้ไปลบนี่เวลาไปลบกันน่ะเวลาทหารมันไปลบกันทำสงครามกันอีฮุนเซนมันก็ไม่ได้ไปนี่ใช่ปะล่ะมันก็ไม่ได้ไปดิมันก็นั่งแดกข้าวต้มอยู่ในบ้านสบายใจเฉิบแต่คนที่ไปลบคืออะไรอ่ะก็คือลูกชาวบ้านลูกชาวบ้านลูกตาสีตาสาไปลบอย่ามาเอาคะแนนอย่ามาเอาคะแนนนิยมด้วยการแบบจะจะแบบก่อสงครามเลยอืมอย่ามาเรียกคะแนนนิยมด้วยด้วยแบบด้วยแบบการทำสงครามเลยไม่มีประโยชน์หรอกค่ะไม่มีประโยชน์หรอก อืม ใช่เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองล้วนๆแต่สำหรับดิฉันนะ ดิฉันมองว่าอย่างนี้ สำหรับดิฉันนะดิฉันมองว่าอย่างนี้ มันไม่ได้ประโยชน์นี่ เขาพระวิหารเอาไปมึงไปดูแลเขาพระวิหารให้ดีก่อนเถอะที่มึงได้ไปนั่นน่ะ อยากจะได้นู่นได้นี่จะทำตัวเหมือนไก่ได้พลอย เหมือนไก่ได้พลอยเหมือนคนป่าได้ปืน ไม่ได้ดูถูกนะแต่พูดเรื่องจริง มึงไปดูแลเขาพระวิหารให้มันดีก่อนเถอะไอ้ที่มึงได้ไปน่ะ สภาพเป็นยังไงทุกวันนี้อ่ะ สภาพเป็นยังไง ฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกได้หรือยังเขาพระวิหารมึงอะที่มึงเอาไปอะ สภาพเป็นยังไง ประชาชนในประเทศสภาพเป็นอยู่เป็นยังไง ร่ำรวยหรือยังมีอยู่มีกินหรือยัง เอาเวลาไปทำเรื่องพวกนั้นเถอะค่ะ เอาเวลาไปทำเรื่องพวกนั้นเถอะค่ะ นะก็ต้องตื่นก่อน <laughs> ใช่ไหมเออไม่อยากพูดนะ ไม่อยากพูดนะ ไม่อยากพูดแต่ขอพูดหน่อยเถอะ อืมมันไม่เป็นประโยชน์กับใคร สงครามไม่ได้เป็นประโยชน์กับใคร เออ <laughs> เออ เวลาเจ็บป่วยกันอะไรกันมึงอะยังมาเข้าโรงพยาบาลอยู่เมืองไทยอยู่เลยมึงก็ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนเอาเวลาไปพัฒนาประเทศเถอะ เอาเวลาไปพัฒนาประเทศดีกว่าเรื่องระบบสาธารณสุข ระบบการศึกษาคมนาคมไปเรื่องพวกนู้นดีกว่าไป ก่อนที่มึงจะอยากมาทำสงครามอะมึงไปทำเรื่องพวกนู้นเถอะ ไปอืม เห็นหลายคนนะอินฟูอินฟูเขมรน่ะอินฟูเขมรน่ะพวกแบบชาตินิยมสุดโต่งอ่ะชอบเคมนั่นเคมนู่นเคมนี่เคมนั่นอยากจะแบบอยากจะแบบโอ้ยทัดเทียมไทยให้ได้เหลือเกิน เออแอนตี้ไทยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่เวลาเจ็บป่วยนะอีดอกพาโคตรเง่ามารักษาที่เมืองไทยค่ะเพราะว่ารู้ว่ารักษาที่เขมรเดี๋ยวจะตายซะก่อน อุปกรณ์อุปกรณ์ไม่ทันสมัยไง อืม เวลาจะตายนี่มาพึ่งใบบุญเมืองไทยประเทศไทย ตู้ตู้เย็นบ้านอีฮุนเซนยังเป็นภาษาไทยอยู่เลย ตู้เย็นบ้านอีฮุนเซนน่ะไปดูในคลิปมันสิบ้านมันน่ะตู้เย็นมันยังเป็นภาษาไทยอยู่เลย ตู้เย็นบ้านอีฮุนเซนน่ะไปดูสิ มึงยังตู้เย็นบ้านมึงยังเป็นภาษาไทยอยู่เลย มึงก็ไม่ตื่นเนาะ ยอมรับความจริงเถอะใครเขาไม่อยากใครเขาจะไปอยากมีปัญหากับมึงใครเขาจะไปอยากมีปัญหากับมึงเขาไม่อยากมีปัญหากับมึงหรอกเขาไม่อยากเป็นเขาไม่อยากเดี๋ยวก็ไปบีบน้ำหูน้ำตาอีก เดี๋ยวอีผู้นำทหารมันก็พอรบสู้ไม่ได้แล้วก็ไปแถลงข่าวบีบน้ำหูน้ำตาร้องไห้อีก โอ้ย ไม่ตื่น ไม่ตื่นนะ มันไม่ตื่นนะเอาจริงๆมันไม่ตื่น <laughs> อีห่าแอนตี้ไทยแต่ว่ากินปลากระป๋องสามแม่ครัวฉ่ำนะแดกปลากระป๋องสามแม่ครัวฉ่ำอยู่เลย นะ คิดให้ดีก่อนค่ะเนาะอืม คิดให้ดีก่อนค่ะ นะคะอืม <laughs> อีดอก โอ๊ย เหนื่อย เหนื่อย เออกระเทยพูดการเมืองอีดอกแดกของไทยหมดตั้งแต่ปลากระป๋องยันผงชูรส ตั้งแต่ปลากระป๋องยังยันผงชูรสมึงยังแดกของไทยอยู่เลย มึงจะมาทำศึกสงครามกับไทยมึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่าผูกมิตรสิ ถ้ามึงฉลาดถ้าผู้นำฉลาดเนี่ยเขาต้องผูกมิตรถ้ารู้ว่าเออเรื่องการค้าเออเรื่องอะไรเออเราต้องพึ่งประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยผู้นำที่มีมีสมองนะเขาจะต้องผูกมิตรไว้ผูกมิตรผูกสัมพันธ์ไว้ นะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับประชาชน นะประชาชนก็ได้อยู่ดีกินดีมีของกินของใช้มีคุณภาพแรงงงแรงงานเท่าไหร่ แรงงงแรงงานมึงเนี่ยมานั่งขอทานอยู่กูเดินไปอะเห็นทุกรอบเลยอีตรง อี Terminal Twenty One น่ะอีตรงสะพานลอยตรงนั้นน่ะ มึงเรียกไปแล้วมึงเรียกประชาชนมึงกลับประเทศก่อนเลยแรงงงแรงงานอีกเท่าไหร่ แรงงงแรงงานอีก เออมึงไม่ได้ลำบากนี่ประชาชนอะลำบาก มึงอะไม่ได้ลำบากหรอก เป็นผู้นำประเทศน่ะ เวลาจะประกาศนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้จะไม่ถอยเป็นอธิปไตยของกัมพูชา จะไม่ถอยช่องบกช่องแคบอืมช่องคลอดอะไรก็เรื่องของมึงเถอะ มึงจะช่องบกช่องแคบช่องคลอดก็เรื่องของมึงเถอะแต่มึงก็ต้องนึกถึงประชาชนมึงด้วย มึงนึกถึงประชาชนมึงด้วยคนเดือดร้อนมันไม่ใช่พวกมึง มันไม่ใช่พวกมึงนี่ประชาชนน่ะเดือดร้อน มึงจะเอาประชาชนมึงมารับกระสุนเหรอ มึงจะเอาประชาชนประเทศมึงมารับกระสุนรับ เอ่อปืนใหญ่แทนมึงเหรอ เออ นะใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ เออ ไม่ตื่น ไม่ตื่นจริงๆจริงไหม เออ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้อยากแบบว่าบูลลี่หรือว่าอะไรนะแต่ว่านี่เราพูดแบบโดยข้อเท็จจริงไงเราพูดโดยข้อเท็จจริงไง มันก็จะทำอะไรมันก็ต้องแบบ เออ บ้านใกล้เรือนเคียงกันแท้ๆประเทศอื่นเขาไม่เห็นมีปัญหาอย่างมึงเลยอันนี้อะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่โขนเลยแม่งจะเอาทุกอย่างอะไรก็เป็นของบ้านมึงไปหมดจะเอาทุกอย่างเอาพระไปสวดที่ยูเนสโก้มึงบ้าหรือเปล่า เอาพระแม่งไปสวดสงกรานต์ไงมันจะเคมสงกรานต์ อะไรก็ของโคตรแม่มันหมดมึงไม่เข้าใจคำว่าวัฒนธรรมร่วมใช่ไหม มึงเนี่ยไม่เข้าไม่ไม่ประเทศมึงเขาไม่ได้สอนเลยวัฒนธรรมร่วมเนี่ย คำว่าวัฒนธรรมร่วมเนี่ย อืม อันนี้จะเคมเป็นของมันหมด โขนเขินก็ของเราส่งไปสอนให้ทั้งนั้นแหละ ของเราอะส่งไปสอนให้ทั้งนั้นแหละ อืมใช่ปะ ใช่ปะ อันนี้จะเคมเอาของตัวเองมันเหมือนเป็นยังไงมันมีปมด้อยหรือว่ามันยังไงวะไม่เข้าใจนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงประชาชนนะอันนี้พูดถึงแบบผู้นำเลย ดิฉันไม่ได้มีปัญหากับประชาชนในประเทศเขานะดิฉันเข้าใจคนเรามันก็มนุษย์มนุษย์เหมือนกันหมดแหละไม่ว่าจะชนชาติไหนเราก็คือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเดียวกันเราต้องการอะไรอ่ะกินอิ่มนอนอุ่นนะคะต้องการแค่ปัจจัยสี่เลี้ยงชีพเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงครอบครัวถ้ามองแบบในภาพในภาพ ในภาพกว้างที่มันแบ่งเราก็คือเราแตกต่างกันโดยเชื้อชาติใช่ไหม มึงเป็นเอ่อมึงเป็นเขมรกูเป็นคนไทย ใช่ไหมล่ะมึงพูดภาษานี้กูพูดภาษานี้นี่มันคือแบ่งแยกแต่โดยเนื้อแท้เรามันเหมือนเหมือนกันหมดเราก็คือ มนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกใบนี้เรามีชีวิตมีครอบครัวมีคนรักเราต้องการแสวงหาอาหารเลี้ยงชีพปัจจัยสี่ ในการดูแลตัวเองและครอบครัวมันมีแค่นี้แหละมันมีแค่นี้ เข้าใจไหม ไม่ได้มีมากกว่านี้เธอต้องตื่นก่อนมึงอย่ามาชาตินิยมอะไร มึงจะมาชาตินิยมอะไร เออแล้วตัวเองประเทศตัวเองก็เพิ่งก่อตั้งแค่เท่าไหร่ ปีไหน เออเพิ่งจะเป็นประเทศที่นานาชาติให้การยอมรับเมื่อไม่นานมานี้เองเพิ่งก่อร่างสร้างชาติยังไม่ทันมั่นคงแข็งแรงเลยอันนี้อะไร ฮึกเหิมจะมาทำจะมาก่อสงครามจะมาอะไร นะ ว่ามันต้องดูด้วยใช่ปะล่ะ ใช่ไหม เออประเทศตัวเองยังไม่ได้แบบเออ เพิ่งก่อร่างสร้างตัวเพิ่งจะได้ อะไรอ่ะ เพิ่งจะได้อะไรคืนมานั่นน่ะ เฮ้ย เหนื่อย นะ เออเพิ่งได้อิสรภาพอิสระซึ่งได้อิสรภาพเพิ่งได้ชาติมาเมื่อไม่กี่เจ็ดสิบปีมานี้ เพิ่งไม่เจ็ดสิบปีเพิ่งไม่กี่เจ็ดสิบปีมานี้ ห้าวละ เออห้าวอยากจะสงครามเหลือเกินอยากจะทำสงครามเหลือเกิน นะ มา <laughs> ไม่มีไม่มีเหตุผลอะไรเลยเอาเวลาไปพัฒนาประเทศเถอะจ้า เอาเวลาไปพัฒนาประเทศเถอะจ้านะเอาเวลาไปพัฒนาประเทศชาติเถอะ นะอีกหลายปีอยู่จะจะเจริญทัดเทียมจะได้เจริญทัดเทียมนะคะจะได้เจริญทัดเทียมประเทศเพื่อนบ้านแถบๆนี้นะคะเอาเวลาไปเถอะ ไปเลย เออใครช่วยเอาเอาไปแปลเป็นเวอร์ชั่นภาษาเขมรเปิดให้อีฮุนเซนฟังหน่อยนะ ใครช่วยเอาไปแปลเป็นภาษาเขมรแล้วเปิดให้อีฮุนเซนมันฟังด้วย นะ <laughs> มันจะได้มันจะได้มีสตินะมันจะได้มีสติมันจะได้ไม่ เอาไปแปลเป็นเขมรแล้วเปิดให้อีฮุนเซนมันฟังที มันจะได้มีสติมันจะได้ไม่แบบ ไม่อยากกระหายสงคราม อืม <laughs> ไม่มีเขาไม่เราไม่ได้กลัวมันหรอกเราไม่ได้กลัวมันหรอก หมายถึงว่าประเทศเราอะนะไม่ว่าจะโดยกำลังพลโดยยุทโธปกรณ์โดยอะไรต่างๆอะความล้ำสมัยกว่าอะไรอะไม่เราไม่ได้แบบขิงนะแต่โดยข้อเท็จจริงอะ มันไม่มันไม่ได้มีเหตุผลใดๆเลยที่ กองทัพประเทศเราจะต้องแบบรู้สึกแบบหวาดหวั่นหรือหวาดกลัวต่อประเทศมันมันก็ไม่มีหรอก ไม่มีเพียงแต่ว่าโดยการให้เกียรติกันโดยการที่เห็นว่าเออเป็นประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดำเนินการตามทางสันติวิธี มันก็ต้องดำเนินการทางสันติวิธีเพราะว่าถ้าเราไปผีผามทำอะไรเขาก็จะนานาชาติก็จะหาว่าประเทศไทยรังแกประเทศเขมรเดี๋ยวมันก็มาเล่นบทนี้อีกบีบน้ำตาอีก ตอนขู่ขู่ห้ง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 อ่าพอเอาจริงทีนี้แหละ วิ่งหางจุกตูดไปฟ้องประเทศนั้นประเทศนี้อีก ทีเนี้ยเราประเทศเราก็ตกเป็นจำเลยเหมือนเดิมอีก ตกอยู่ใน ตอน อะไรอ่ะเล่นบทผู้ถูกกระทำเดี๋ยวก็เล่นบทผู้ถูกกระทำอีก <laughs> ใช่ปะล่ะ เออรับบทเป็นเหยื่ออีกทั้งที่แบบตัวเองอ่ะเป็นแบบ ขู่อย่างนั้นขู่อย่างงู้นขู่อย่างนี้ แต่สุดท้ายสู้ไม่ได้ก็รับบทเป็นเหยื่อขึ้นมาทันที แป๊บนึงนะคะทุกคนดิฉันแบบอันนี้ก่อน อืม ดิฉันต้องกลับบ้านดิฉันเอานี้ ดิฉันต้องขี่รถกลับบ้านจ้ะ ปึ๊บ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  ว้าย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเลยนะ ไปเลยไปเลย ถึงแล้ว สิวเม็ดมาเริ่มเทิมเลย ใช่ผมกระเดิดกระเด้อมาก ไอ้จ้าไม่ไปกินข้าวเขาอะเขากินข้าวกันเปล่า เปิดไฟข้างบ้านหน่อย
นี่ทำไมต้นนี้ไม่ตายอย่างนั้น
มันเลี้ยงยาก
เลี้ยงยากต้องซื้อแล้วอันนี้
เลี้ยงยาก เออ มืดตื้อๆทุกคนแป๊บหนึ่งนะถอดรองเท้าก่อน ดาม มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ เออ
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้ขำอะไรขำรูปนั้น
รูปไหน อ๋อ
อีฟอร์ดชอบเอาอันนี้ไปลงอีห่านี่
คิดว่ามีอะไรติดปากโอ้
แม่จะเตรียมกับข้าวไว้กินยัง
หัวเราะไม่บอก
ไปดูซิแม่ทำอะไรกิน
แกงเผ็ดปลา
แกงอะไร
แกงเผ็ดปลา
พาไปดูน้องๆอ๋อถุงเงินใช่ไหมได้สิไปเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู
อะไรอะไรกล้วย
อะไร
แกงอะไรกลัวไส้กล้วยอะ
ปลาเผ็ด แกงเผ็ด
เต็มไปหมดเนี่ย
ไว้นู่น
อะไรกันนะ
นี่ไปไว้นู่นกะทิก็ตื้อมากินกันนั่นนะ นี่หมู นี่นี่เยอะ
ถุงเงินกับถุงทองไปไหนวะ
ไม่ต้องร้อง
ถุงเงิน
บอกเหรอ
อีฟอร์ดเอาคลิปไปลงอีกแล้วนะ
คลิปอะไร
อะไร อะไรกันนะก็เธอเนี่ยเออ
คลิปอะไร
ชอบเอาคลิปหลุดไปลง
คลิปไหนอ่ะ คลิปหลุด ไม่เอาดีคลิปไหน คลิปไหน นี่ ไม่ตอบ
เออ
คลิปไหน
อะไร ไม่มีแค่ไหนแค่ไหน
ไปเวแล้วไปดีละ
ทุกคนแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ
อ้าวยังไม่ลงไลฟ์เหรอ
ฮะ
จำนี่ก่อนนะ
อืม
โอ๊ย
อุ้ยน่ากินมาก
ไข่ไข่บำรุงไข่บำรุง
น่ากินมาก